สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม เราจะมาใคร่ครวญบทภาวนา เทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาส คริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่ด้วยกันครับ ในหัวข้อ พระเจ้าทรงพระคุณ พระเมตตา ใคร่ครวญผ่านพระวจนะของพระเจ้า ทิตัส บทที่สอง ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้ว เพื่อช่วยทุกคนให้รอด และเพื่อสอนเราให้ละทิ้งความอธรรม และโลกิยตัณหา และให้ดำเนินชีวิตในยุคนี้อย่างมีสติสัมปชัญญะ อย่างชอบธรรม และให้ดำเนินตามทางพระเจ้า ในขณะที่เรากำลังรอคอยความหวังอันน่ายินดี และการมาปรากฏของพระสิริของพระเจ้ายิ่งใหญ่ คือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์ประทานพระองค์เองแก่เรา เพื่อไถ่เราให้พ้นจากการอธรรมทุกอย่าง และเพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์ จะได้เป็นประชากรของพระองค์ โดยเฉพาะซึ่งมีใจกระตือรือร้นที่จะทำการดี
หนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องชาแมนคิง เป็นหนึ่งในหนังสือการ์ตูนที่ได้รับความนิยมในอดีต มีตอนหนึ่งในหนังสือการ์ตูนได้นำเสนอเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ได้อุทิศชีวิตเป็นบาทหลวงและคอยปกป้องเด็กๆในชุมชนที่ยากจนจากคนชั่วร้าย สิ่งที่น่าประทับใจในเรื่องราวของชายคนนี้คือ แท้จริงแล้วเขาต้องได้รับโทษประหารชีวิตจากการฆาตกรรมชายคนหนึ่ง แต่เนื่องจากแม่ของชายที่ถูกฆาตกรรมนั้นได้ขอร้องให้ศาลไม่ลงโทษ เขาจึงได้รับการปล่อยตัวและไม่ต้องถูกประหารชีวิต เขาประหลาดใจอย่างมากว่าเพราะเหตุใดแม่ของชายที่เขาฆ่านั้นจึงไม่ต้องการให้เขาถูกประหาร เมื่อเขาได้ถามแม่ของชายที่เขาฆ่า เขาได้รับการสวมกอดและได้รับคำตอบกลับมาว่า ลูกชายของเขาจะตายเปล่า ถ้าชายผู้นี้ถูกประหารชีวิต แต่การตายของลูกชายเขาจะมีความหมาย ถ้าคนที่ฆ่าเขานั้นได้กลับตัวกลับใจ และเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อช่วยเหลือคนอื่นต่อไป การอภัยของคุณแม่ให้แก่ชายที่ฆ่าลูกชายของเขานั้น ทำให้ชายคนนั้นสำนึกในบุญคุณ จนไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้ แต่กลับตัวกลับใจ อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณและความเมตตาที่ตนได้รับ ชีวิตของเราก็เช่นกัน พระเจ้าทรงมีพระคุณและพระเมตตาต่อเราอย่างยิ่งผ่านทางพระเยซูคริสต์ เราซึ่งมีความบาป ความผิดพลาดมากมาย สมควรได้รับโทษคือความตายในบึงไฟนรก แต่พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์มาบนโลกนี้ พระองค์ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระองค์ยอมถูกฆ่าเพราะรักเราทั้งหลาย เพื่อรับโทษบาปแทนเรา เพื่อเราทั้งหลายไม่ต้องตายแต่ได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ความตายของพระเยซูคริสต์จะไร้ความหมาย ถ้าเรายังคงดำเนินชีวิตในความบาป แต่เมื่อเราได้รับและสำนึกในพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าแล้ว ให้เราละทิ้งความอธรรมและตัณหาต่างๆ และดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม และให้เรากระตือรือร้นในการทำดี คุณได้รับพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าแล้วหรือยัง ถ้าคุณได้รับและซาบซึ้งในพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าแล้ว คุณอยากจะตอบสนองต่อพระคุณพระเมตตาของพระเจ้า โดยการละทิ้งความบาป ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม และกระตือรือร้นในการทำความดีหรือไม่ หัวข้ออธิษฐานสำหรับวันนี้ หนึ่ง ให้เรามีประสบการณ์ในพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้าเป็นการส่วนตัว และลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น สอง การดำเนินชีวิตทุกวันเพื่อตอบสนองต่อพระคุณพระเมตตาที่พระเจ้ามีต่อชีวิตของเรา